มีกำหนดการจากกระทรวงต่างประเทศจีนวันวันนี้นายหวังอี้จะเดินทางไปเยือนเมียนมาไปกระชับความร่วมมือทวิภาคีในหลายภาคส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อกันท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าเมียนมาเกิดรัฐประหารค่ะ ภาพหน้าเว็บไซต์ของกระทรวงต่างประเทศจีนล่าสุดเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมายังไม่ปรากฏภาพนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนเดินทางเยือนเมียนมาตามที่มีข้อมูลก่อนหน้านี้ สำหรับกำหนดการเดินทางเยือนเมียนมานั้นถูกระบุว่าอยู่ในช่วงระหว่างวันที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดสิงหาคม
နိုင်ငံခြားရေး ဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဦးဝဏ္ဏ မောင်လွင်ဟာတရုတ်ပြည်သူ့ သမ္မတနိုင်ငံနိုင်ငံတော်ကောင်စီ ဝင်နဲ့နိုင်ငံခြားရေး ဝန်ကြီး မစ္စတာ ဝမ်ယီ တို့နဲ့အတူ ခုနစ် ကြိမ်မြောက်
การเยือนเมียนมามีเป้าหมายเพื่อกระชับความร่วมมือและเสริมสร้างความสัมพันธ์
မဲခေါင်လန်ချန်း ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှု နိုင်ငံခြားရေး ဝန်ကြီးများ အစည်းအဝေး ကို
หลังจากที่เติ้งซีจุนผู้แทนพิเศษของจีนว่าด้วยกิจการเมียนมาได้พบหารือกับพลเอก
ပူးတွဲ ဥက္ကဋ္ဌ အဖြစ် တာဝန်ယူ ဆောင်ရွက်သွား မှာ ဖြစ်တယ်လို့ သိရှိရ ပါတယ်ခင်ဗျာ။
များ တက်ရောက် ကြပါတယ်။
อาวุโสมินอ่องหล่ายในกรุงเนปิดอร์เพื่อหารือเรื่องสันติภาพและเสถียรภาพตามแนวชายแดนของสองประเทศ
အဲဒီ လိုတွေ့ဆုံရာ မှာ နှစ်နိုင်ငံ အကြား ချစ်ကြည်ရင်းနှီးမှုနဲ့တရားမဝင် လုပ်ငန်းများ ပပျောက် စေရေး နှစ်နိုင်ငံပူးပေါင်း ဆောင်ရွက်လျက်ရှိ တဲ့အခြေအနေ များ
ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ยึดกองบัญชาการภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเมืองล่าเสี้ยวเมื่อสัปดาห์ก่อน
နိုင်ငံတော် စီမံအုပ် နိုင်ငံတော် ဝန်ကြီးချုပ် နဲ့အတူ ကောင်စီ တွဲဘက် အတွင်းရေးမှူး
ก่อนที่นายหวังอี้มีกำหนดเดินทางสู่ประเทศไทยเพื่อเป็นประธานร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง
ဒုတိယ ဗိုလ်ချုပ်ကြီးရဲ ဝင်းဦး ဒုတိယ ပြည်သူအခြေအနေ များ လွတ်လပ်ပြီး တရားမျှတ သည့် ပါတီ စုံဒီမို ကရေစီ ထွေထွေ ရွေးကောက်ပွဲ ကျင်းပ နိုင်ရေး
ซึ่งเป็นกลไกความร่วมมือระดับภูมิภาคระหว่างจีนกัมพูชาลาวเมียนมาไทยและเวียดนามเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของหกชาติแม่โขงล้านช้าง
อาทิตย์กรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศ ประจำพรรคคอมมิวนิสต์จีนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน ระหว่างวันที่ยี่สิบหก ถึงยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกในโอกาสนี้
ในวันที่สิบหกสิงหาคม ที่จังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งจะเข้าร่วมการประชุมอย่างไม่เป็นทางการร่วมกับรัฐมนตรีว่าการ
อ่องหล่ายได้เป็นประธานร่วมในการประชุมภาคประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันไทยจีน
กระทรวงการต่างประเทศของลาวเมียนมาและไทย
เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่ง
ข่าวการรัฐประหารซ้อนนั้นเกิดขึ้นพร้อมๆกับข่าวรัฐมนตรีต่างประเทศจีนเดินทางเยือนเมียนมานะคะแม้ว่าสำนักข่าวต่างประเทศออกมาระบุว่ากองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาออกมาปฏิเสธข่าวที่เกิดขึ้นแต่ทางผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าสัญญาณความขัดแย้งในกองทัพชัดเจนมากขึ้นจากความไม่พอใจการบริหารงานของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายที่พ่ายแพ้ต่อสงครามต่อฝ่ายต่อต้านเกิดขึ้นมาได้ระยะหนึ่งคุณนริศราคินิมานพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์เรื่องนี้ค่ะ
จุดเริ่มต้นของข่าวการรัฐประหารซ้อนในเมียนมาเกิดขึ้นในสื่อสังคมออนไลน์ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา หลายข้อความระบุตรงกันว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้นำกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาถูกคุมตัว แต่ล่าสุดสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ากองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาออกมายืนยันว่าข่าวลือที่นายพลระดับสูงควบคุมตัวพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายในกรุงเนปิดอร์
ကျန်းမာရေး အခြေအနေ အရ ဆေးခွင့် ပြုခြင်း ဆေး ကုသ မှု အပါအဝင်နဲ့ လုံခြုံရေး ကောင်စီ ဆိုင်ရာကိစ္စ ရပ်များ ကို
เพื่อพยายามเปลี่ยนแปลงผู้นำกองทัพ
လိုအပ်သလို ဆက်လက် ဆောင်ရွက် နိုင်ရန်
เป็นเพียงคำชวนเชื่อ ที่ต้องการทำลายเสถียรภาพของประเทศ
နိုင်ငံတော်စီမံ အုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီ နှင့်အဖွဲ့ဝင်များ
พร้อมกล่าวหาผู้แชร์ข้อมูลเหล่านี้ว่าเป็นคนทรยศ
ပြည်သူ အားလုံးရဲ့ ကျန်းမာရေးအ ဆင့်အတန်း ပိုမို မြင့်မားလာစေရေး
อ่าเป็นฝั่ง
ထောက်ပံ့ ဖြည့်ဆည်းပေးနေ
ผู้ก่อการรัฐประหารยึดอำนาจจากมินอ่องหล่ายนะครับ ซึ่งก็ว่ากันว่าเป็นนายพล แล้วก็มีผู้ช่วยที่ก่อการอยู่ก็เป็นคนใน เอส เอ ซี เป็น ผู้ใหญ่ระดับสูงเหมือนกันนะครับ กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือมินอ่องหล่ายกับโซวินนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฝ่ายไหนจะมีกำลังเหนือกว่านะครับ ก็ต้องรอดูสถานการณ์กันไปอันนี้แม้แต่แม้กระทั่งข่าวนี้เองก็ยังไม่สามารถ confirm ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่ผมเช็คจากแหล่งข่าวในพม่าหลายแหล่งเหมือนกันก็ว่ากันว่าน่าจะประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่เมื่อย้อนดูพัฒนาการภายในกองทัพกลับพบว่าก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายมีความขัดแย้งกับนายทหารระดับสูง นอกจากกองทัพแล้วตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาผู้สนับสนุนหลักอย่างพระภิกษุที่มีบทบาทสำคัญในเมียนมาก็ออกมาเรียกร้องให้พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายสละอำนาจและมอบอำนาจการควบคุมให้กับพลเอกโซวิน มีบทวิเคราะห์ต่อเนื่องว่าทหารบางรายไม่พอใจที่กองทัพพ่ายแพ้สงครามต่อเนื่องรวมไปถึงบทบาทของจีนที่มีมากขึ้นในเมียนมา จากปรากฏการณ์ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นแม้การรัฐประหารซ้อนอาจยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือไม่แต่ผู้เชี่ยวชาญก็มองว่ามีการต่อรองของอำนาจในเนปิดอร์เกิดขึ้นแล้ว
ทหารบางนายไม่พอใจผลงานของมินอ่องหล่ายที่ ที่ทำให้ทหารเมียนมาเนี่ยรบแพ้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเขาอาจจำเป็นต้องยึดอำนาจเพื่อจะกระชับอำนาจแล้วสู้กับฝ่ายต่อต้าน กับอีกกลุ่มหนึ่งก็เชื่อไปที่บทบาทของจีนที่มีมากขึ้นในการเมืองเมียนมา อาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะเป็นกลุ่มอำนาจหนึ่งนะครับที่พยายามจะลดบทบาทของมินอ่องหล่ายแล้วชูเต็งเส่งขึ้นมานะครับเป็นผู้นำรัฐบาลรักษาการจัดให้มีการเลือกตั้งสร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรกับทางจีนแล้วก็มีการเจรจาสันติภาพนะครับกับกับกลุ่มฝ่ายต่อต้านหรือกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในในเมียนมาซึ่งเขาก็บอกว่านี่น่าจะเป็นแผนเหมือนกันของเต็งเส่งกับอดีตพลเอกอาวุโสตันช่วยครับแต่ว่าว่าจริงเท็จแค่ไหนเนี่ยในสองกระแสก็ยังไม่สามารถจะตรวจสอบยืนยันได้นะครับ
แต่หากการรัฐประหารเกิดขึ้นจริงใครคือผู้กุมอำนาจในเมียนมาต่อผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าถูกแบ่งออกเป็นสองแบบคือ พลเอกโซวินอาจขึ้นมาแทนแต่ทั้งสองเป็นกลุ่มอำนาจเดียวกันก็อาจไม่ได้รับการยอมรับหรือเกิดขึ้น ต่อมาต้องดูว่าทหารเมียนมาในกลุ่มอำนาจใหม่แบ่งออกเป็นกี่กลุ่มเบื้องต้นถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือสายประนีประนอมเน้นการเจรจากับฝ่ายต่อต้านและสนับสนุนจีน ส่วนอีกกลุ่มคือสายทหารแบบสุดขั้ว
ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะมีสองฉากทัศน์หนึ่งก็คือว่ามันแตกเป็น hardliner กับ softliner นะครับคือถ้าเชื่อว่าเชื่อในทฤษฎีว่าจะปั้นเต็งเส่งขึ้นมาเพื่อคุมระเบียบสันติภาพทหารที่ก่อการยึดอำนาจจะเป็น softliner ซึ่งพร้อมจะเจรจากับฝ่ายต่อต้านนะครับแต่ว่ากลุ่มของมินอ่องหล่ายและโซวินคือเป็นพวก hardliner คือคือยังรบพุ่งอยู่ไม่เปิดช่องเจรจาทั้งสิ้นเพราะนั้นถ้ากลุ่มใหม่ตรงนี้ขึ้นมาแล้วตรงกับทฤษฎีที่ว่าจีนจะเข้ามามีบทบาทในการดันท่านเต็งเส่งขึ้นมาเนี่ยมันนั้นก็จะได้เห็นโอกาสการเจรจาสันติภาพการเจรจาหยุดยิงมากขึ้นภายในประเทศเมียนมาแต่ถ้าหากว่ากลุ่มที่ยึดอำนาจกลับไม่ใช่เช่นนั้นกลับเป็น hardliner เหมือนกันเพียงแต่ว่าคนละกลุ่มกับมินอ่องหล่ายนะครับนั่นก็คือเขาต้องการจะกด อำนาจทลายอำนาจของมินอ่องหล่ายลงแต่รัฐบาลทหารยังอยู่แล้วกองทัพเมียนมาก็ยังระดมสรรพกำลังในการเข้าไปต่อสู้กับฝ่ายต่อต้าน
หากฉากทัศน์ทั้งสองเกิดขึ้น ผู้เชี่ยวชาญยังมองว่าการเมืองในเมียนมาอาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงโดยการปฏิวัติสหพันธรัฐประชาธิปไตยโดยฝ่ายต่อต้าน
ကျော် ရက်နေ့ပဲနှစ်ရက်ဆယ့်တစ်လ နှစ်ထောင့် နှစ်ဆယ်ရက် နေ့မှာ
แต่กลับถูกชนชั้นนำทางทหารอีกกลุ่ม
ပါတီစုံ
ยึดอำนาจตัดหน้าและเปลี่ยนตัวละครโครงสร้างอำนาจ ท่าทีการเจรจากับฝ่ายต่อต้าน เพราะฉะนั้นจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงกลุ่มขั้วชนชั้นนำทางทหารทำให้ยากที่จะเห็นประชาธิปไตยเต็มใบแบบสุดขั้วตามที่ฝ่ายต่อต้านต้องการ นริศรา คินิมาน ไทย พี บี เอส รายงาน